ครับวันนี้ก็จะมาสอน Reboot เอาใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาการ แนะนำวิธีการเซต BIOS BIOS นะครับ ให้กด Del นะครับ เซต BIOS ของ อเมริกัน Megaten นะครับ American Megaten นะครับ อ่านไม่ถูกขออภัยนะครับ โอเค เราจะเซต ยู เอส บี นะครับเนี่ย ยู เอส บี นะครับ เซต ยู เอส บี นะครับ บางทีเซตไม่เป็นก็จะหาไม่เจอนะครับ บางทีเราไปเซตตรง นี่นะครับ Advanced Chipset Setup เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันไม่เจอนะครับ หรือจะเป็น Advanced Setup นะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ บางทีบางคนไม่รู้นะครับ ไปเลือกตรงนี้นะครับ ไปเลือกตรง เนี่ยนะฮะ เอส หนึ่ง boot นะครับ boot device เนี่ย เลือกเป็น SanDisk เนี่ย บางทีมันก็ไม่ boot นะครับ ไม่ boot นะครับ ต้องไปเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับก็คือเข้าไปที่ hard disk นะครับ hard disk device นะครับ แล้วกด enter นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น SanDisk นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยน ให้บูตด้วยอะไรก็ได้นะครับโดยการกดบวกหรือลบนะครับ เลือก SanDisk แล้วนะครับ ให้กด เอฟ สิบ นะครับ นะครับ กด เอฟ สิบ แล้วกด Enter นะครับ มันก็จะขึ้นบูตนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ขึ้น boot ยู เอส บี แล้วรีบกด Enter นะครับ กด Enter ไปนะครับ รอสักพักหนึ่งมันก็จะบูต ให้เรานะครับ อันนี้คือขั้นตอนการบูตผ่าน ยู เอส บี นะครับผม นี่นะครับ นะครับ อ่านี่ผมลง Win สิบ นะครับ Win สิบ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ การบูต การ setup BIOS ของยี่ห้ออเมริกัน นะครับ อ่านยากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช้ ยู เอส บี SanDisk นะครับ ในการ ลงโปรแกรมนะครับผม โอเคครับ จบการสาธิตเท่านี้ครับ